หะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินถารกิจตามพระบรมตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสั่งวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำซึ่งกฐินถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการสุนทรกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสาธุการขึ้นพร้อมๆกันเทอญ
สาธุ
เขาบอกว่าไม่เคยตีปี๊บเว้ยมีเตะปี๊บเว้ย
ไม่สั่งไม่สั่ง
สั่ง
ต่อไปก็จะเป็นการ ถวายนะคะถวายปัจจัยนะคะก็คือบริวารกฐินนั่นเองนะคะ ก็ครูก็ได้ทำการถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นการถวายบริวารกฐินนะคะก็คือปัจจัยนั่นเองนะคะสิ่งของต่างๆที่ได้แห่มานะคะ ค่ะพี่ละเจียว ค่ะเจ้าน้องค่ะคุณไหนนะคะคุณไหนเนาะ ก็คุณวิสัยไปพักผ่อนนะคะ ของแม่ผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็พี่ออกก็ทำการถวายปัจจัยนะคะ ถวายปัจจัยกับพระภิกษุสงฆ์นะคะทุกท่านก็ยกมือสาธุได้นะคะ ค่ะคุณวิอ้ายสาธุบุญค่ะสาธุนะคะ
เขาหาน้ำยานไว้หรือเปล่า
คุณพานะคะสาธุสาธุนะคะ
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
ต่อไปก็เป็นการกรวดน้ำนะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเราอยากทำบุญให้กับหมู่ญาติก็สามารถที่จะ
ยะถาวา
ตั้งจิตได้
อ่ากรวดน้ำด้วย
ริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัญจันตุสัมปะโล โค วินัส
สัตุมา
เต ภวันวันตลายโย สุขี ทีกายุโกภวะ ภิวัน ลิสเนจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัน
ติอา
ยุวันโน สุขัง ภา ลัง
กาเลสทัน
ติสปัญญาวทันโย
เวสมัสลากาเลนะ
ทินังอริเยโสจุปุเตสุตานติสเวปัสสันนมานาตันสวิปุลา
โห ติ
ทักขินายเยตันตานุโมทันติวายาวาจังกโลนติวานาเตนะทัง โห นาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาทเท อัปปติวัน
จิตโต
ยันทเทนังมหาพลังบุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทา
โห ติ
ปานินันเต
สัพพุทธานุภา
เวนัสัพพธัมมานุภาเวนัสัพพสังฆานุภา
เวนะ